เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
สีเจวีพี
เอ้ยคุณพี่คะพอดีเนี่ยหนูเหลือบไปเห็นอีกผืนหนึ่งสวยมากค่ะคุณพี่ ขนาดโกโก้อย่างหนูใส่แล้วยังสวยมากเลยนะคะ สวยแบบประหลอดแตกแหวกอวกาศมากค่ะคุณพี่สวยแบบสวยมาก รับเหรอคะอ๋อได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูส่งข้อมูลตามไปให้นะคะ คุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ อ๋อรัศมีแขได้ค่ะ
โอ้ย เจอกันหน่อย โอ๊ย จนได้
เอ้า ทำไมมันเละอย่างนั้นอะตัวเอง ให้เขาช่วยไหม
ไม่เป็นไร ผมจัดการได้ครับ ไม่เป็นไร
ตำซั่วกับซุปหน่อไม้ของเขาอะ
อุ้ยจริงด้วย ผมลืมอ่ะ
เขาหิวจะแย่อยู่แล้ว เขาหิวตั้งแต่เช้าแล้วอะทำไมตัวเองไม่
เดี๋ยว ผมไปซื้อให้นะ รอแป๊บเดียวได้ครับ
จะทำอะไร
คุณเจนครับ อย่าทำผมตกใจบ่อยสิครับ
ก็อย่าเอาของมาวางไว้ตรงนี้สิมันเกะกะไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่
โอเคครับ
แล้วถ่ายรูปแล้วยัง
รูปอะไรครับ
เอ้า ก็รูปที่ลูกค้าเขาขอให้ถ่ายให้เพราะเขาอยากดูลายชัดๆไง
ใช่
ยังไม่ได้ถ่ายละสิ
เดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ
ขืนชักช้าเดี๋ยวลูกค้าก็หนีหมดหรอก
ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ผมขอของไปเก็บก่อนนะครับ
เร็วๆนะ
ครับ ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ
เฮ้ย ขนอะไรมาเนี่ย
ก็ ของที่คุณนุ่นให้ไปเอาเพิ่มจากลุงเถียนนะครับ
เราจะเอามาไว้ห้องเราเหรอ
ใช่ครับแค่ชั่วคราวอ่ะยังหาที่เก็บไม่ได้
มันก็รกนะสิแล้วเวลาเราไลฟ์สดอ่ะเราจะหันกล้องไปมุมไหนอ่ะ
ไม่มีที่เก็บเลยเนาะ ไปเช่าห้องเพิ่มดีกว่า
จะบ้าเหรอ รวยนักหรือไงฮะ
งั้น อนุญาตนะครับ
อืม งั้นก็เก็บให้หลบๆแล้วกัน
ได้ครับ
ห้องเรายิ่งแคบๆอยู่ เออ เอาของไปส่งที่บางใหญ่อะนะ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย เดี๋ยว
ครับไม่ทันไรคิดถึงกันแล้วเหรอ
จ้า เอาของไปส่งให้หน่อย
ส่งให้ครับ โอ้ย
เฮ้ยสีเฮ้ยมันตรงนี้มันไม่มีตรงเนี้ย เฮ้ย เอาสีเขียวอันนี้มาให้หน่อยโปรต้องการด่วนเลยเร็ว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 
อ๋อครับครับครับ
เฮ้ย นี่ยังไม่พร้อม
อย่าช้า
ครับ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 
นี่นี่นี่ดูนี่
แป๊บนึงแป๊บนึง กันไกลอะกันไกลอยู่ไหน เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเอาผ้าแล้วมันก่อนไปเอาผ้าแล้วยกของมาเอาแล้วมานี่
ยังไง
ครับ
โอ๊ย
นี่ ช่วยจับหน่อย
อ่ะ แฮง ไฟมันเปิดตรงไหนอะ
แป๊บนึงนะคร
มาช่วยัดูหน่อย
บ แป๊บนึงนะครับ
เฮ้ย
คุณเจนครับ อะไรนะครับ
ไฟมันเปิดยังไงอะแล้วมันตกลงมา
นี่ ง่ายนิดเดียว
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ครับ
ใจ
มา คราวนี้แหละ
แฮง
ครับ
เราไม่เข้าใจอ่ะ กล้องนี้มันมีปุ่มเต็มไปหมดเลยอ่ะ เรากดหลายอันแล้วมันก็ยังไม่ work อ่ะ
แป๊บนึงนะครับ อะไรนะครับ
เนี่ยดูดิเราจะถ่ายภาพนะ แต่ไม่ มันมีปุ่มเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอเคถ่ายภาพนะกดปุ่มนี้
ปุ่มไหน
นี่ปุ่มนี้นี่เดี๋ยวดูนะ หนึ่งสอง
แค่ปุ่มเดียว
ปุ่มเดียวแล้วก็เวลาเช็คภาพกดตรงนี้นะครับ โอเคนะ สุดยอด ครับไม่กินแล้วครับผม ว่าไงครับ
ผ้ามันหายไป3 ผืนอะ
สามผืน <laughs> เออผมว่านะครับ ทุกคนเชิญทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
จะดีเหรอ
<laughs> ดีครับ สุดยอดไปเลยครับ
นายโอเคหรอ
โอเคมากๆครับผม
จริงดิ
จริงจ้า
รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
ไปพักเถอะนะแฮงขอร้อง
เกรงใจอ่ะ
ไปกันเถอะปะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะ
จ้า
สู้ๆนะ
ครับผม
พวกเรา
จ้า เออ
อะไรอ่ะ
หิวเหมือนกัน
มากเลยอ่ะ ไม่ค่ะ
โอ้ย โอ้ยนางสามตัวทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ต้องขอบคุณพี่ๆที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์ส่งขนมให้พวกเรากินตั้งเยอะเลยนะคะวันนี้ นี่มีตั้งคุกกี้มีนู่นนั่นนี่ส่งมาให้พวกเรารีวิวโดยเฉพาะเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในช่วงล็อกดาวน์จะออกไปซื้อข้างนอกก็ไม่ได้ เพียงแค่เราโทรสั่งมา ของอร่อยๆก็จะส่งถึงบ้านเราเลยค่ะ กินกันจนให้พุงกางไปเลย
งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอไปกินขนมกันก่อนนะคะคราวหน้าค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
มีคนส่งของให้มันรีวิวด้วยเหรอวะเนี่ย แล้วส่วนแบ่งฉันล่ะ
แก แม่แหม่มโทรมาว่ะ
เปิดลำโพงเลย พูดด้วยกัน
ฮัลโหล โบเหรอลูก
แหมแม่ ว่างเหรอถึงโทรหาโบ มีธุระอะไรส่วนตัวกับโบหรือเปล่า พวกเราพูดด้วยได้ไหม
นี่อยู่กันด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าไม่อยู่
ต้องอยู่สิ เราจะไปไหนกันได้ ช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์นะแม่ แล้วแม่ล่ะ ได้ไปไหนหรือเปล่า เก็บตัวที่ไหนเนี่ย เป็นเชื้อโควิดหรือยัง
แม่ชอบออกไปข้างนอก ไปนู่นไปนี่ไปนั่น เยอะแยะมากเลย ติดเชื้อไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปตลกตรงโน้นเลยแก ฉันจะไปติดมาจากไหนเลยยะทำเป็นพูด
แล้วแม่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย อยู่ๆก็โทรมา
คุณเจ๊มหาวิบัติโทรมาเหรอครับ
นั่นเสียงใครอ่ะ นี่แกเอาผู้ชายมาอยู่ในห้องด้วยเหรอเนี่ย ฉันจะเก่งกล้าเกินไปแล้วนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกเราโตแล้วจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใคร
แหม เดี๋ยวนี้ว่าไม่ได้เลยนะ
แม่มีธุระอะไรหรือเปล่าเนี่ย พวกเรากำลังจะกินอาหารเที่ยงกันนะ งั้นแค่นี้ก่อนนะแม่
เดี๋ยว ฉันจะคุยเรื่องงาน
เออ ถ้าแม่จะคุยเรื่องงานอะนะ รบกวนแม่คุยกับผู้จัดการคนใหม่ของเรานะ คุณชาลีคะ
ชาลี
คุณผู้จัดการ
ครับ <coughs> สวัสดีครับ ผม ชาลีนะฮะแต่แถวบ้านเรียกแฮงค์นะครับผม เป็นผู้จัดการคนใหม่ของสามสาวพริตตี้คิตตี้ ช่วงนี้รับเฉพาะงาน work at home เท่านั้นนะครับผม ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ไม่สวมหน้ากากอนามัยห้ามเข้าครับ
บ้าบอคอแตกอะไรตั้งหนาเนี่ย
คุณไม่สนใจเรื่องสามสาวพริตตี้คิตตี้แล้วเหรอคะ
แล้วจะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมา เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเธอจะทำทุกอย่าง เอาตัวเจนมาให้
สิ่งดีงามในหัวใจ เกิดได้แค่คุณไม่ไหวหวั่น จะอยู่ที่ไหนแค่เราช่วยกัน สร้างความดี ให้กันและกัน จะเป็นใครไม่สำคัญ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไม่มองผ่าน จะเหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยหวั่น เสียสละ นั่นแหละความหมาย คนคือฮีโร่ของคนทั่วไป ใครเดือดร้อนไม่นิ่งนอนใจ เป็นฮีโร่ใครก็เป็นได้ แค่ลงมือทำด้วยหัวใจ โลกคงงดงาม